อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้นะครับ ในการถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองหน้าเฟืองหลังนะครับ ถอดฝาครอบออกนะครับ มีจุดยึดอยู่ 5 จุดนะครับ ตามคลิป ถอดฝาครอบตัวในออกครับ ถอดสายระบายนะครับ ขันน็อตเบอร์ 17 เพื่อถ่ายน้ำมันเกียร์ออกครับ รอจนกว่าน้ำมันเกียร์จะหยุดนะครับ ทำความสะอาดหัวน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ที่หัวน็อตจะเป็นแม่เหล็กนะครับ พับสายระบายลงล่างนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ จะเป็นน็อตเบอร์ 19 นะครับ อยู่ด้านล่าง ทำความสะอาดหัวน็อตเหมือนเดิมนะครับ ที่หัวน็อตจะเป็นแม่เหล็กอยู่นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนแหวนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งที่ถ่ายนะครับ เสร็จแล้วขันกลับเข้าไปครับ เป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ฝาครอบ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ พร้อมเปลี่ยนโอริงฝาครอบกรองน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ ใส่กรองน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปครับ ปิดฝาครอบกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ ปอนด์ที่ใช้จะอยู่ที่ 10.3 นะครับ นิวตันนะครับ เติมน้ำมันเกียร์ครับ จะใช้อยู่ 600 ถึง 700 มิลลิลิตรนะครับ วัดระดับน้ำมันเกียร์นะครับ ไม่ต้องขันเกลียวเข้าไปนะครับ เสียบสายระบายกลับที่เดิมครับ เติมน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้จะอยู่ประมาณ 2,600 มิลลิลิตรครับ เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ขันน็อตยึดฝาครอบตัวในครับ ถ่ายน้ำมันเฟือง หลังครับ ทำความสะอาดหัวน็อตเหมือนเดิมครับ น็อตถ่ายกับน็อตเติมจะไม่เหมือนกันนะครับน็อตถ่ายจะเป็นน็อตที่มีหัวแม่เหล็กนะครับเพื่อดูดสิ่งสกปรกนะครับ เติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับใช้อยู่400 มิลลิลิตรนะครับ ถ่ายน้ำมันเฟืองหน้านะครับ ปริมาณที่ใช้นะครับจะอยู่ที่230 มิลลิลิตรครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ